นิโคลัส แจ็กสันพื้นเพตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับเขาถึงขั้นว่าตัดสินใจออกจากระบบการศึกษานะครับเพื่อจะลุยในเรื่องของฟุตบอลอย่างเต็มตัวมันเป็นการก้าวกระโดดเลยครับจากเด็กที่ย้ายมาจากแกมเบียมาอยู่ที่เซเนกัลลงเล่นแค่ฟุตบอลในระดับท้องถิ่นที่สำคัญนะครับการเติบโตของเขาไม่เคยอยู่ในระบบทีมเยาวชนของสโมสรใดเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือแจ็คสันมีดีอย่างไรครับทำไมเชลซีถึงกล้าลงทุน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร สิงห์เครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเข้ามาแล้วครับเหมือนเดิมนะฮะฝากรบกวนขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับรวมถึงมีฟีเจอร์สุดแต่งครับเป็นช่องทางสนับสนุนโดยตรงนะครับสถานการณ์ในซัมเมอร์นี้ของเชลซีมีประเด็นให้พูดถึงเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ บรรดานักเตะขาออกนะฮะซึ่งมันก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายตามนโยบายครับของสโมสรเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเชลซียุคใหม่ภายใต้การนำของท็อดด์ โบลี่เนี่ยลงทุนไปสูงถึงแต่600ล้านปอนด์ครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้นะฮะประเด็นที่มันเห็นความชัดเจนก็คือการปล่อยนักเตะออกจากทีมเพื่อให้ความสมดุลในเรื่องของสถานะการเงินนั้นมันคงที่หน่อยครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนักเตะใหม่เข้ามานะครับโอเคครับเราทราบว่าเชลซีนั้นได้คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูเข้ามาแล้วเป็นหนึ่งในตัวรุกที่ตกลงเจรจาเสร็จสิ้นกันล่วงหน้านะครับแต่คนที่เข้ามาในฐานะการเป็นตำแหน่งแนวรุกมีชื่อของนิโคลัส แจ็กสันเข้ามาด้วยครับนักเตะทีมชาติเซเนกัลจากบียาเรอัลครับแต่ในคนนี้ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นชื่อที่อยู่ในระดับ big name เท่าไหร่กับอายุ 22 ปีครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือแจ็คสันมีดีอย่างไรครับทำไมเชลซีถึงกล้าลงทุนในการคว้าตัวมาร่วมทีมแล้วก็ถูกตั้งเป้าหมายครับว่าจะเป็นกลุ่มนักเตะสายเลือดใหม่ครับในการเปลี่ยนแปลงและก็ยกระดับทีมขึ้นไปที่สำคัญนะครับการเติบโตของเขาไม่เคยอยู่ในระบบทีมเยาวชนของสโมสรใดเลยนะครับแต่มาจากนักฟุตบอลข้างถนนเนี่ยแหละครับเล่นแค่ฟุตบอลถ้วยรายการท้องถิ่นจนก้าวเข้ามาสู่วงการฟุตบอลอาชีพเลยน่าสนใจมากๆครับการเดินทางที่สุดแสนมหัศจรรย์ครับจากแข้งข้างถนนสู่ประตูของเชลซีนิโคลัส แจ็กสันครับแจ็กสันเกิดที่แกมเบียนะครับเพียงแต่ว่าเขาย้ายมาใช้ชีวิตแล้วก็เติบโตเนี่ยที่เซเนกัลตอนอายุ 16 ปีครับซึ่งพื้นเพตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับแต่การย้ายมาอยู่ประเทศใหม่มันเลยทำให้เหมือนต้องมาเริ่มกันใหม่ครับซึ่งตัวเขาก็ใช้ทักษะของการเล่นฟุตบอลเนี่ยแหละครับเป็นตัวนำทางเขาถึงขั้นว่าตัดสินใจออกจากระบบการศึกษานะครับเพื่อจะลุยในเรื่องของฟุตบอลอย่างเต็มตัวที่เซเนกัลเนี่ยมันมีรายการหนึ่งครับชื่อว่านาวิตันเนสครับเป็นรายการแข่งขันฟุตบอล สมัครเล่นของบรรดาเด็กดาวรุ่งนะครับชิงแชมป์ระดับท้องถิ่นแต่เป็นเวทีที่แมวมองนั้นให้ความสำคัญอย่างมากครับแล้วแจ็คสันก็เข้าไปร่วมการแข่งขันในรายการนี้กับสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นที่ชื่อว่าไทลินครับเพียงแค่วันแรกครับที่ลงเล่นนะฮะย้อนความทรงจำโดยซาฟิตูซานยาครับคนนี้เนี่ยเคยเป็นกัปตันทีมฟุตบอลหญิงของทีมชาติเซเนกัลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยซานยารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมไทลินครับเธอบอกว่าพอได้ตัวแจ็คสันมาครับวันต่อมาก็เลยทดสอบหน่อยให้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมที่ชื่อว่า ASC Stella เพราะว่าเล่นไปแป๊บเดียวครับประมาณ15นาทีผู้คนที่ชมอยู่ในเกมนั้นเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเฮ้ยนี่มันเนมานี่หว่าถูกเปรียบเทียบว่าเป็นเนมาเลยครับทุกคนตกใจมากมันเป็นฉายาที่ถูกได้รับจากเกมแรกเกมนั้นแหละครับแล้วเขาก็เริ่มต่อยอดไปเรื่อยการแข่งขันฟุตบอลในระดับท้องถิ่นสร้างชื่อของตัวเองโดยที่ไม่เคยผ่านระบบ Academy ของสโมสรใดเลยครับจนกระทั่งมันไปเข้าตาของทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับในระดับลีกสูงสุดของเซเนกัลนั่นคือทีมคาซาสปอร์ตก็มาเห็นจากเวทีนี้แหละครับคว้าแชมป์คว้าเกียรติยศในรูปแบบของฟุตบอลระดับท้องถิ่นสโมสรระดับสมัครเล่นก็เลยตัดสินใจดึงตัวเข้าสู่ร่วมทีมตอนนั้นนะครับแจ็คสันอายุเพียงแค่17ปีมันเป็นการก้าวกระโดดเลยครับจากเด็กที่ย้ายมาจากแกมเบียมาอยู่ที่เซเนกัลได้ปีกว่าๆลงเล่นแค่ฟุตบอลในระดับท้องถิ่นปรากฏว่าถูกสโมสรอาชีพคาซาสปอร์ตดึงตัวเข้าสู่ทีมและลงเล่นในลีกสูงสุดของเซเนกัลเลยแบบโอ้โหเส้นกราฟพุ่งขึ้นเลยครับณเวลานั้นครับบาดาราซานะครับคนนี้เป็นกุนซือของคาซาสปอร์ตให้สัมภาษณ์กับทาง sportnewafrica.com นะครับบอกว่าตอนที่ได้นิโคลัสแจ็คสันเข้ามาสู่ทีมครับหลายคนก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันดูไม่ค่อยชัดเจนดูไร้ทิศทางเล่นก็เหมือนหวงบอลไม่ค่อยเข้าระบบไม่ค่อยตอบโจทย์กับฟุตบอลที่ต้องเล่นเป็นลีกอาชีพจริงๆนะครับแต่ซาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นแล้วรู้สึกอยากจะลองเสี่ยงดูก็คือพรสวรรค์ในตัวเขานั่นแหละครับมันโดดเด่นมากแต่รู้ครับว่ามันต้องใช้เวลาในการขัดเกลาเอาเข้ามาสู่ในระบบเล่นให้เป็นระบบระเบียบเล่นในวิธีการแท็กติกของสโมสรแต่พื้นฐานเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์สูงอยู่แล้วและซาก็เชื่อว่าเด็กคนนี้จะสามารถพัฒนาต่อเนื่องได้แล้วก็ค่อยๆเติมไปครับค่อยๆสอนไปทีละจุดทีละก้าวเรื่องแท็กติกเรื่องการยืนตำแหน่งเรื่องการใช้เท้าทั้งสองข้างปูรากฐานกันใหม่หมดเลยและสิ่งที่มันได้รับกลับมาก็คือความมุ่งมั่นจากแจ็คสันเนี่ยแหละครับรับมือกับมันได้ต่อให้โดนเคี่ยวเข็นโดนกดดันโดนคาดหวังเขา ไม่มีแกว่งเลยครับเจอสภาวะความกดดันต่างๆซึ่งซาบอกว่านี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติเลยนอกจากพรสวรรค์ดีแล้วการรับมือกับแรงกดดันก็ดีจิตใจแข็งแกร่งมากโค้ชคนเดิมเล่าต่อนะครับบอกว่าจำได้เลยครับแรกๆเนี่ยแฟนบอลก็บ่นวิจารณ์ครับเอามาทำไมไปดึงเด็กจากฟุตบอล ถ้วยข้างถนนมาอะไรประมาณนั้นแต่เป็นแค่เกมแรกเท่านั้นครับทุกคนได้เห็นคุณสมบัติของเขาและมันแทบจะเปลี่ยนทันทีเลยครับจากคำวิจารณ์จากความสงสัยกลายเป็นคำชื่นชมถึงแม้ว่าจะไม่เคยผ่านในระบบศูนย์ฝึกเยาวชนมาก่อนครับแต่อย่างที่บอกครับจุดเด่นของเขาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องความเร็วทักษะส่วนตัวและพอได้ค่อยเพาะบ่มความเป็นระบบเข้าไปครับความเข้าใจแท็กติกการเล่นเป็นทีมการจบสกอร์และเล่นได้หลากหลายมากขึ้นทั้งเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือเป็นตัวริมเส้นบวกกับอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญคือหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งมากมันเลยแบบเหมือนติดเครื่องเลยครับภายในระยะปีเดียวครับเริ่มมีแมวมองจากสโมสรลีกยุโรปเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ทีมที่แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนเนี่ยคือเบนฟิก้ากับบียาร์เรอัลครับเพียงแต่ว่าบียาร์เรอัลนั้นออกตัวเร็วกว่าครับเดินเครื่องปิดดีลได้สำเร็จครับคว้าตัวแจ็คสันมาร่วมทีมในเดือนกันยายน 2019 รวดเร็วมากครับเล่นฟุตบอลข้างถนนฟุตบอลถ้วยท้องถิ่นมาเล่นลีกสูงสุดของเซเนกัลกับคาซาสปอร์ตและก้าวมาเล่นในลีกท็อปของยุโรปครับกับบียาร์เรอัลในสเปนเพียงแต่ว่าทุกสิ่งอย่างไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 18 ปลายๆครับแล้วมันใหม่หมดเลยครับจริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่ของนักเตะต่างชาติโดยเฉพาะเด็กดาวรุ่งที่ย้ายไปอยู่ประเทศใหม่สโมสรใหญ่มันต้องปรับตัวทั้งนั้นครับแต่แจ็คสันเนี่ยแทบจะไม่เคยผ่านระบบของทีมฟุตบอลลีกอาชีพในยุโรปนี่คือครั้งแรกของเขาแล้วมันก็มาพร้อมกับกฎกติการะเบียบวินัยที่มันต้องแบบเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมไหนจะเรื่องปัจจัยภายนอกนะครับสิ่งแวดล้อมภาษาอาหารผู้คนวัฒนธรรมใหม่ๆยากหมดเลยครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยมีปัญหากับทางสตาฟโค้ชโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับตัวเรื่องอาหารการกินมาถึงขั้นว่าเขาโดนเรียกไปด่าแบบตรงๆนะครับว่ามันต้องปรับตัวได้เร็วกว่านี้อย่ามาติดเพียงแค่แบบเรื่องกินได้กินไม่ได้เพราะอาหารทุกสิ่งอย่างที่สโมสรทำให้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นครับเพียงแต่ว่าการย้ายมาอยู่กับบียาร์เรอัลก็ยังไม่ถึงขั้นแบบพุ่งแบบปูดปราดขนาดนั้นครับเขาต้องเริ่มด้วยการย้ายไปร่วมทีมมิรันเดสครับในลีกรองของสเปนครับในสัญญาการยืมตัวฤดูกาล 2020-21 นั่นแหละครับที่เขาเล่นให้กับมิรันเดสแต่ก็ไม่ได้แจ้งเกิดอะไรมากมายครับกับโอกาสลงเล่นไป 17 นัดยิงได้แค่ลูกเดียวหลายๆคนเริ่มจะมองข้ามด้วยซ้ำไปว่าก็เฉยๆปกติครับไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่พอกลับมาครับอยู่กับบียาร์เรอัลและลงเล่นให้กับทีมสำรองบียาร์เรอัลเบครับซึ่งอยู่ในลีกระดับ3นะครับของสเปนโอกาสตรงนั้นนะครับมันค่อยๆชัดเจนมากขึ้นเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ตัวหน่อยแล้วสร้างผลงานยิงได้ทั้งหมด7ประตูครับจากการเล่นทั้งหน้าเป้าจากการเล่นทั้งตัวริมเส้นมันจึงทำให้เขานั้นได้เริ่มมีโอกาสครับไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้างมีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่บ้างตามจังหวะและสถานการณ์ซึ่งคนที่หยิบจับขึ้นมาเนี่ยคืออูไนเอเมรี่ครับ 2021-22 ครับเป็นฤดูกาลที่แจ็คสันได้สัมผัสเวทีลาลิก้าอย่างจริงจังครับเพียงแต่ว่าก็เข้าออกนะฮะในหน้าของการเป็นกองหน้าดาวรุ่งจนกระทั่งซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปเนี่ยแหละครับ 2022-23 เขามีชื่ออยู่ใน ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวสวมเสื้อหมายเลข15ครับและคนที่ให้โอกาสก็คือคนเดิมครับอุไนเอเมรีกุนซือแอสตันวิลล่าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับย้อนรำลึกพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันบอกว่าเขาเป็นเด็กที่มีแววมากครับกำลังเติบโตบางครั้งเนี่ยผู้เล่นอย่างเขาเนี่ยต้องย้ายในฐานะการยืมตัวเพื่อโอกาสและก็ความสม่ำเสมอในการลงเล่นแต่เราเดิมพันกับเขาเพราะความสามารถของเขานั้นสูงมากครับเขาควรได้รับประสบการณ์ยามที่ต้องทำประตูนี่คือกระบวนการเรียนรู้ครับเราจำเป็นต้องสร้างผู้เล่นอายุน้อยและต้องวางเดิมพันพร้อมกับเขาแล้วมันก็เริ่มแบบนั้นครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นอีกรอบครับก็คือเดือนตุลาคม 2022 อุไนเอเมรี่ย้ายมาคุมทีมแอสตันวิลล่าครับกุนซือใหม่คือกิเก้เซเตียนครับเหมือนกับมาเริ่มนับหนึ่งอีกรอบหนึ่งแจ็คสันต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองซึ่งบทบาทตัวเลือกของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่ดีครับเพราะยังมีกลุ่มนักเตะตัวหลักที่ได้รับโอกาสก่อนเขาอย่างเช่นเคราโมเรโนโฮเซ่ลุยส์โมราเรสแต่ทุกครั้งที่ลงไปเนี่ยก็มักจะสร้าง Impact ได้จนถึงขั้นว่าช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาครับเขาเคยมีข่าวกับบอร์นมัธถึงขั้นว่าการเจรจาเนี่ยรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยแทบจะจบแล้วนะครับแต่โชคร้ายเหลือเกินครับระหว่างที่เจรจากับบอร์นมัธนะครับมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับ hamstring การเจรจาเลยล่มไปและพักยาวเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนมาถึงต้นเดือนเมษายนสถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับกลับมาก็เป็นตัวสำรองโอกาสลงเล่นก็น้อยลงจนถึงประมาณ8นัดสุดท้ายครับของฤดูกาลด้วยสภาวะของทีมที่มันขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์นะครับกิเก้เซเตียนเลยเลือกเดิมพันครับให้โอกาสนิโคลัสแจ็กสันลงเล่น8นัดที่เหลือปรากฏว่าโอ้โห เป็นช่วงเวลาที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับเขายิงไปทั้งหมด 9 ประตู บวกอีก 2 แอสซิสต์นะครับพาทีมนั้นจบอันดับ 5 ของตาราง แล้วก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมของลาลิกาสเปนด้วยครับคือเรียกว่ามาโค้งสุดท้ายเลยครับงัดฟอร์มเก่งออกมาบทสรุปทั้งหมดนะครับตลอดทั้งซีซั่นที่มีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้งอาการบาดเจ็บมีทั้งเกือบย้ายทีมไปเล่นกับบอร์นมัธแจ็คสันเล่นทั้งหมด 26 นัดครับยิง 12 ประตู 4 แอสซิสต์โดยเฉพาะ 8 นัดสุดท้ายที่ยิงไป 9 ลูกครับมันจึงทำให้ชื่อของเขานั้นกลับไปอยู่ใน list การให้ความสนใจของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกของยุโรปและก็เป็นเชลซีเนี่ยแหละครับที่ปิดดีลได้สำเร็จ 2 ผู้อำนวยการร่วมของเชลซีครับทั้งลอเรนซ์ สจวตและพอลวินสแตนลีย์นะครับเป็นคู่ดำเนินการในดีลนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากครับในการได้ตัวแจ็คสันเข้ามาสู่เชลซีพอลวินสแตนลีย์นะครับบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพอย่างที่เขาแสดงให้เห็นกับบียาร์เรอัลในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาเราเชื่อมั่นว่าเขาพร้อมสำหรับการก้าวต่อไปในอาชีพค้าแข้งและเราเฝ้ารอการได้ทำงานร่วมกับเขาพร้อมกับมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือคนใหม่และก็เพื่อนร่วมทีมเชลซีคนใหม่ๆบทสรุปของดีลนี้คือ 34 ล้านปอนด์ครับเซ็นสัญญายาว 8 ปีกับดาวรุ่งอายุ 22 ปีและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เชลซีนั้นเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่เลยครับผู้เล่นหน้าเก่าๆย้ายออกไปเกือบ 10 คนแล้วและแจ็คสันก็จะกลายเป็นหนึ่งในความหวังใหม่แล้วกันครับและถือว่าเป็นดีล แรกๆในซัมเมอร์นี้แต่มันก็จะมาพร้อมกับเวทีที่ใหญ่ขึ้นงานใหญ่ขึ้นถูกคาดหวังมากขึ้นแน่นอนอย่างไรก็ตามครับถ้าเรามองเส้นทางการเติบโตของเขานะครับอย่างที่บอกครับนอกจากพรสวรรค์แล้วใจยังแกร่งด้วยครับว่านี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับแต่แจ็คสันพร้อมที่จะลุยครับในวันแรกที่เขาเปิดตัวกับเชลซีนะครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมอยากจะมาค้าแข่งกับทีมใหญ่ในยุโรปอยู่แล้วและเชลซีก็คือหนึ่งในทีมนั้นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกและเป็นทีมที่เขาติดตามดูมาตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนที่อยู่ในแอฟริกาเขาจำภาพของเดมบาบาได้ดีเอดร็อกบาได้นิโคลัสอาเนลกาซึ่งทั้งหมดคือนักเตะระดับเก่งทั้งนั้นครับทุกคนเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นผมฝันที่จะลงเล่นให้กับทีมแบบนี้เสมอมาและตอนที่เชลซีติดต่อเข้ามาครับก็แทบไม่มีคำถามใดๆในหัวเลยผมตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดทุ่มเท 100% และช่วยทีมอยู่เสมอผมอยากจะประสบความสำเร็จทั้งในฐานะตัวบุคคลและในฐานะของทีมผมต้องการความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นจึงหวังว่าถ้าตัวผมทำงานหนักที่นี่กับเชลซีสิ่งที่ผมพูดมาก็น่าจะเกิดขึ้นได้และเราก็จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันมันเป็นการเปิดตัวที่อาจจะไม่ได้ถูกแสงสปอตไลท์จับตามากนักครับในซัมเมอร์นี้แต่ก็ถือว่าเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วก็มาพร้อมกับปีที่เชลซีเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมใหม่หมดเลยครับน่าสนใจกับแนวรุกที่มีความหลากหลายตรงนี้ครับหน้าเป้าได้ริมเส้นได้และน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือโค้ชคนใหม่อย่างโปเชติโน่เนี่ยจะสามารถเค้นศักยภาพของนิโคลัสแจ็คสันออกมาได้ดีแค่ไหนสาวกสิงห์บลูรอรุ้นรอติดตามชมได้เลยครับคาดหวังยังไงกันบ้างนะครับกับนิโคลัสแจ็คสันนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เป็นช่องทางในการสนับสนุนนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ